แล้ว มาดูเสียงการอการร้อง กา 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 กากา กา อุ้ยเสียงอะไร น่ะ เออ
กา
เสียงอะไรลูก เสียงอบร้องอบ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  อบอบ ใช่ป่ะ เอ้า เสียงกบร้อง อบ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  ใช่ อบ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  อบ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  โอ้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  อบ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  มันมืดแฮวมามาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้เร็ว แฮวจ๋า อบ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 จ๋า จะไปไหน ไปไหนคะ ให้แม่พาไปไหน จ๊ะอี โอ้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  ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นลุกขึ้น เร็วๆปัดด้วยปัดตูดด้วย ปัดมือปัดตูดปัดตูด ปัดตูดตัวเอง ตูดปัดเข่าค่ะปัดเข่าปัดตูดเอาลุกขึ้นค่ะ อืออืออือ ไปค่ะ ขึ้นไปเลย โอ้ย ไปไหนคะ อย่าทำอย่างนั้นเอาแพ้ไม่เอา แพ้ ไม่ทำอย่างนั้นสกปรกไม่เอาค่ะไม่เอา เสียงอบอบมันร้องน่ะ ดูดิ อบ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  น่ะ เอาออกทำไม แม่ดูดิ เอ้ย ไม่ทำอะไรกันนะ หื นั่งสบายใจเฉิบเลยนะคุณนาย หื ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยรองเท้าใส่ ใส่เลย ใส่ให้ได้นะ น่ะ นาน ใส่ให้ได้เลยนะรองเท้าอ่ะ สวมเข้าไป สวมเข้าไป สวมรองเท้า เอาพี่ตาบู พี่ตาบู พี่ตาบู ใส่รองเท้าเร็วๆ พี่ตาบู พี่ตาบู พี่ตาบู